ถัดไปครับก็คือลมบกลมทะเลนะครับ นะ land breeze แล้วก็ sea breeze นะครับ เอากรณี ลมทะเลก่อน อันบนเนี่ยจะเป็นลมทะเล นะครับ แล้วก็อันที่สองตรงนี้จะเป็นลมบก พวกเราจะสังเกตเห็นว่าลมทะเลเนี่ยให้จดไว้นะครับ ก็คือพัดจาก ทะเล เข้าสู่บก และแน่นอนครับ ลมบกเนี่ยต้องเกิดจากพัดจากบก สู่ทะเล คือลมอันไหนก็คือพัดจากตรงนั้น พัดจากทะเลเรียกลมทะเล พัดจากบกเรียกลมบก นะจะสังเกตเห็นว่าไอ้ลมทะเลเนี่ยเกิด กลางวัน นะเกิดกลางวันเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนกลางวันเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงบนบกเนี่ยมันจะร้อนเร็วกว่า นะอากาศเหนือบกร้อนเร็วกว่า อากาศร้อนเนี่ยจะลอยตัวสูงขึ้น เนี่ยอากาศร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น ในขณะที่อากาศเหนือทะเลเนี่ยมันเย็นกว่า นะมันก็จะพัดเข้าไป นะมันก็จะพัดเข้าไปแทนที่นะครับเนี่ยพัดเข้าไปแทนที่ ก็เลยเรียกว่าลมทะเลนะครับ ในขณะที่ลมบกเนี่ยนะฮะเกิดเวลากลางคืน กลางคืนเนี่ย อากาศเหนือพื้นดินเนี่ยคลายความร้อนเร็วและเรียบร้อยอากาศตรงนี้จะเย็นกว่า นะในขณะที่อากาศ เหนือบริเวณทะเลเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆคลายความร้อนออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศร้อนก็จะลอยตัวสูงขึ้นแล้วก็อากาศเย็นจากบกก็จะเข้าไปแทนที่เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาชาวประมงเนี่ยนะครับอยากจะออกเรืออย่างเงี้ยเขาจะออกกลางคืนนะเพราะจะได้ให้ลมบกเนี่ยช่วยพัดพาออกไปนะครับ นะออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะครับลมบกลมทะเล นะครับอ่า คอนเซปต์ก็มีอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับ ลมทะเลพัดจากทะเลเข้าสู่บกลมบกพัดจากบกออกสู่ทะเลนะครับ